สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับเรียนบัญชีกัน อย่างที่เราเคยคุยกันไว้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ทางการบัญชีกันนะคะ ซึ่งคำศัพท์ทางการบัญชีที่แนะนำเนี่ยมันยังไม่ได้หมดเนาะแต่มันจะเพียงพอสำหรับการที่เราจะเรียนในวิชา Introduction to Principle of Accounting หรือ Accounting and Financial หรือวิชา Financial Accounting and Business Decision นะคะ ตัวแรกค่ะที่เราอยากจะให้เรียนรู้จักกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเจอเขาแน่นอนก็คือ financial statement หรืองบการเงินของกิจการนั่นเอง ซึ่งในการจัดทำงบการเงินนะคะ เราจะจัดทำงบการเงินในเรื่องของ statement of financial position งบแสดงฐานะทางการเงินภาษาไทยนะคะ ซึ่งงบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ยมันจะโชว์ในเรื่องของ assets ค่ะ เท่ากับ liability บวกด้วย equity นั่นเองนะคะ หมายความว่าอะไรในงบเนี่ยนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าบัญชีมี 5 หมวด มี assets liability equity revenue แล้วก็ expense นะคะ ใน statement of financial position นะคะ จะมีแค่ 3 หมวดเท่านั้นก็คือ asset เท่ากับ liability บวกด้วย equity นั่นเอง เราจะรู้ว่างบแสดงฐานะทางการเงินตอนนี้ หมายความว่าอะไร ณ เวลานี้ ณ เวลาที่จะทำงบการเงินสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้ สินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของของกิจการมีเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เช่นคุณจะมีเงินสดเท่าไหร่ สินค้าคงเหลือคุณอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเอง มีหนี้สินมีเจ้าหนี้การค้ากันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ มีกำไรสะสมหรือ retained earning อยู่ที่เท่าไหร่นั่นเอง ณ เวลานี้นะคะ ต่อมาค่ะ Statement of Change in Shareholder Equity นะคะ หรืองบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเจ้าของ คำว่างบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเจ้าของเนี่ยคืออะไร ก็คืองบที่บอกว่าไอ้หมวด equity อะค่ะ ทั้งหมดตอนนี้มีอย่างเช่น ถ้าเป็นธุรกิจมหาชนเนาะบริษัทมหาชนก็จะเป็น common stock อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ มีretained earning อยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ โน้ตค่ะ หรือหมายเหตุประกอบงบการเงิน คุณโน้ตเนี่ยคืออะไรนะคะ โน้ตก็จะบอกว่าไอ้ที่ตัวเลขที่โชว์อยู่ใน Statement of Financial Position หรือ Income Statement เขาคิดยังไงนั่นเองนะคะ ก็จะเหมือนถ้าเรามองก็คือเป็นคำอธิบายรายการนั่นเอง หรือเป็นวิธีคิด เพราะว่าใน Statement of Financial Position หรือ Income Statement พวกนี้นะคะ จะโชว์แค่ตัวเลขเท่านั้น แต่ไม่ได้บอกที่มาที่ไปของการคำนวณตัวเลขนั่นเองนะคะ ตัวต่อมาค่ะ คือ Statement of Comprehensive Income ก็คืองบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ คำว่า of Comprehensive Income หมายความว่าอะไร เราจะหาด้วยในเรื่องของ revenue ค่ะ มันจะมี revenue ค่ะ ลบด้วย expense ค่ะ มันจะเท่ากับ net profit ก่อน net หรือ loss profit ก่อนนะคะ แล้วมันก็จะบวกลบด้วยอะไร บวกลบด้วยรายการที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงก็คือ other comprehensive income นั่นเอง เช่นอะไรบ้าง เอาง่ายๆค่ะ คุณเคยซื้อที่ดินมาแล้ว ในเมื่อปีที่แล้วค่ะ ราคา 10 ล้านสมมตินะคะ แต่วันนี้ราคาที่ดินมันขึ้นไปเป็น 12 ล้าน ไอ้ส่วนต่างเนี้ยค่ะ เราจะมีการปรับปรุงบัญชี ถ้าเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ก็คือปรับราคา 10 ล้านให้เป็น 12 ล้าน แต่ถามว่าคุณขายจริงหรือเปล่า คุณยังไม่ได้ขายจริงนะคะ คุณจ่ายเงินไปไหม ไม่ได้จ่ายจริง คุณจ่ายแค่ 10 ล้าน ฉะนั้นไอ้ส่วนต่าง 2 ล้านนะคะ เราเรียกว่า other comprehensive income นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ คือคำว่า cash flow ค่ะ statement of cash flow หรืองบกระแสเงินสดนะคะ ตอนที่เราบันทึกบัญชีอะค่ะ ทางเมืองไทยเนี่ยเราใช้เกณฑ์ accrue basis ก็คือเกณฑ์คงค้างในการบันทึกบัญชีคำว่าเกณฑ์คงค้างคืออะไร อย่างที่เคยบอกไปค่ะว่าคุณจ่ายเงินสดหรือไม่ได้จ่าย เราจะบันทึกบัญชี แต่คำว่า statement of cash flow เนี่ยมันจะหมายถึงว่าอะไร มันจะหมายถึงว่ารายการอะไรก็แล้วแต่ที่โชว์ใน cash flow อะค่ะ มันต้องเป็นการรับหรือการจ่ายเงินสดเท่านั้น เช่น คุณมีการกู้ยืมเงินมา คุณมีการซื้อสินค้าแล้วคุณจ่ายเงินไป ยกเว้นไม่ใช่ตั้งเป็นเจ้าหนี้การค้านะ ถ้าเป็นเจ้าหนี้การค้าเรายังไม่ได้อยู่ใน cash flow โอเคไหม ฉะนั้นมันจะมองโฟกัสที่ในเรื่องของการรับเงินและการจ่ายเงินนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะทำตอนสิ้นปีเท่านั้น เราไม่ได้แบบว่าบันทึกบัญชี ถ้าทำ2เล่มคงงงน่าดูเลยเนาะ นะคะ ต่อมาค่ะคือคำว่า trial balance trial balance คืออะไร คืองบทดลองค่ะ งบทดลองคือเพื่อหาเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร เพื่ออยากรู้ค่ะว่าไอ้ที่คุณบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตมา คุณทำการแยกประเภทมา posting มาเนี่ย มันถูกต้องไหม ถ้ามันถูกต้องนะคะ งบเนี้ยมันต้องเท่ากัน นะคะ งบนี้มันต้องเท่ากันนะคะ ต่อมานะคะ เราจะไปรู้จักในเรื่องของหมวด assets นะคะ อย่างที่เรารู้บัญชีมี 5 หมวด มี assets liability equity revenue และ expense นะคะ ทีนี้หมวดแรกที่เราจะรู้จักคือเราจะรู้จักในหมวด asset ซึ่ง asset อะค่ะ มี 2 หมวดใหญ่ๆ ก็คือ current assets กับ non current assets คำว่า current asset คืออะไร สินทรัพย์ที่แปลงสภาพหรือเปลี่ยนสภาพเป็นเงินสดได้รวดเร็ว นะคะต่อ non current เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เราใช้ระยะยาวค่ะ เรานำมาใช้ในกิจการมากกว่า 1 รอบระยะเวลาบัญชี นะคะ ตัวหลักๆจริงๆแล้วมันก็คือมีแค่ที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวก่อน คำว่าสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ ตัวแรกคือ cash ค่ะ Cash คืออะไร Cash คือเงินสดนั่นเองที่เรามองนะคะ เงินสดหมายความว่าอะไร เงินสดที่เราสามารถที่จะเบิกใช้ได้อย่างปกติเนาะ อันเนี้ยเราถือว่าเป็น cash หรือรายการเทียบเท่าเงินสดแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันติดเงื่อนไขอย่างเงี้ยค่ะ เงินนั้นใช้ไม่ได้ เช่นคุณเอาไปเป็นค่า deposit อย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ถือเป็นรายการเทียบเท่าเงินสด นะคะ ต่อมาค่ะคือ cash in bank เราฝากเงินในธนาคารนั่นเอง เป็นบัญชีเงินฝากอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อมาค่ะ เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด หมายความว่าอะไร เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดก็คือคุณ2คนนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ เงินฝากประจำ3เดือนอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้จะถือเป็นรายการเทียบเท่าเงินสด แต่ถ้าฝากประจำ6เดือนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ถือเป็นรายการเทียบเท่าเงินสดแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะต้องมีเงื่อนไขของการใช้เงินนะคะ เราต้องรอถึง6เดือนนะคะ แต่ถ้า3เดือนเนี่ยเรายังถือเป็นรายการเทียบเท่าเงินสดอยู่นะคะ หรือแม้แต่ค่า deposit ค่ามัดจำบ้านอย่างเงี้ยค่ะ สมมติคุณไปเช่าคอนโดเช่าบ้านอยู่แล้วคุณต้องจ่ายค่า deposit ค่า deposit เนี่ยค่ะไม่ถือเป็นรายการเทียบเท่าเงินสด เพราะว่าอะไร มันมีเงื่อนไขของการใช้เงินอยู่แล้วนะคะ มันไม่สามารถเอาเงินมาใช้ได้ทันทีที่คุณต้องการใช้เงินนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ account receivable ค่ะ คือลูกหนี้การค้า คุณขายสินค้าหรือคุณมีการให้บริการค่ะ แต่คุณยังเก็บเงินไม่ได้ เช่นคุณจะตั้งลูกค้าคุณเป็น account receivable เป็นลูกหนี้การค้าคุณไว้ก่อนค่ะ ถือเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ note receivable note receivable เนี่ยเราเรียกว่าตั๋วเงินรับค่ะ note receivable กับ account receivable ต่างกันยังไง note receivable เป็นสัญญากระดาษค่ะ แต่ account receivable เป็นสัญญาใจ แล้วความแตกต่างคือในเรื่องของดอกเบี้ยค่ะ ตั๋วเงินรับจะมีดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง คือเหมือนกับว่ากู้เงินไกลๆอะค่ะ ถ้าเรามองนะคะ ก็คือจะต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราออกโน้ตเราได้รับ note receivable เราจะได้เป็นดอกเบี้ยรับค่ะ เราจะมีดอกเบี้ยรับนะคะ ตัวต่อมาค่ะคือ inventory ค่ะ inventory เนี่ยเป็นสินค้าคงเหลือของกิจการค่ะ ที่กิจการซื้อมาแต่ยังไม่ได้ขายออกไปนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคือ service supplies นะคะ คือวัสดุสิ้นเปลืองที่มีไว้ในการใช้บริการใช้แล้วหมดไป เช่นถ้าคุณเปิดสปาอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันออยล์พวกนั้นนะคะจะเป็นวัสดุสำหรับการให้บริการ Office Supply ค่ะ ก็คือวัสดุสิ้นเปลืองใช้แล้วหมดไปเหมือนกัน เช่นกระดาษ ปากกา หมึก อย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้เป็นวัสดุสิ้นเปลืองที่ใช้แล้วหมดไป แต่ถ้าอย่างเช่นยกตัวอย่างคือหมึกปรินเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ กับเครื่องปรินเตอร์ หมึกปรินเตอร์เนี่ยค่ะจะเป็น Office Supply แต่เครื่องปรินเตอร์จะเป็น Equipment ทันทีนะคะ เพราะว่าอะไร เป็น non current เป็น equipment เพราะว่าเครื่องปรินเตอร์เนี่ยมันไม่ได้ใช้แล้วหมดไปนั่นเองนะคะ ตัวต่อมาค่ะ Short term investment ค่ะคำว่า short term investment คืออะไร คือคุณมีเงินเหลือค่ะ เราจะเอาเงินไปทำงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับกิจการ คุณอาจจะเอาไปซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ แต่คุณตั้งใจเลยว่าจะถือระยะสั้นเท่านั้น จะไม่ลงทุนระยะยาว อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ต่อมาค่ะ allowance for impairment loss ค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ คุณจำลูกหนี้การค้าได้ใช่ไหม เรามีการขายสินค้าและเราตั้งเป็นลูกหนี้การค้า เพราะมีโอกาสค่ะที่ลูกหนี้บางรายจะไม่มาจ่ายชำระหนี้ ฉะนั้นอันเนี้ยเราเลยคิดว่าอะไร เราเลยตั้งเป็นค่าเผื่อการขาดทุนจากการด้อยค่าของลูกหนี้นะคะ อันเนี้ยเป็นโอกาสค่ะ ที่อาจเกิดขึ้นเป็น risk ของกิจการนะคะ หากลูกหนี้ไม่มาชำระ ฉันจะถามว่าวันที่เราตั้งประมาณการอย่างเงี้ยค่ะ ลูกหนี้ไม่มาชำระหรือยัง ยังนะคะเราเป็นเพียงการคาดการณ์ในอนาคตเท่านั้นค่ะ Prepaid expense ค่ะ ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า คุณจ่ายค่าใช้จ่ายไปก่อนค่ะ แต่คุณยังไม่ได้ใช้บริการ ให้คุณนึกง่ายๆที่คุณรู้จักเลย ก็คือถ้าคุณใช้โทรศัพท์แบบเติมเงินนะคะ คุณจ่ายเงินเพื่อซื้อค่าโทรศัพท์ไปก่อนนะคะ ซื้อจ่ายไปก่อน แต่คุณยังไม่ได้โทรเลย ฉะนั้นอันเนี้ยพวกเนี้ยเป็น prepaid ค่ะ prepaid expense ค่าใช้จ่ายที่คุณจ่ายไปก่อนค่ะ แต่คุณยังไม่ได้ใช้บริการนะคะ ค่าเช่าค้างรับค่ะ คุณอาจจะมีการให้เช่าอาคาร เช่าที่ดิน เช่าอะไร แต่คุณยังไม่ได้รับเงินนะคะ เราจะเรียกว่าค่าเช่าค้างรับค่ะ Interest receivable ดอกเบี้ยค้างรับค่ะ เช่นคุณเอาเงินไปฝากธนาคารนะคะ เมื่อวันที่ 1 เดือน October นะคะ แล้วธนาคารบอกว่าฉันจะจ่ายดอกเบี้ยเธอ 4 เดือนแล้วกันนะคะ จ่ายดอกเบี้ยทุก 4 เดือน ฉะนั้นเนี่ยเขาจะจ่ายดอกเบี้ยวันที่ 31 เดือน 1 ปีถัดไปนะคะ แต่เป็นยังไง เวลาเราปิดบัญชีอะค่ะ เรา closing นะวันที่เท่าไหร่ closing นะวันที่ 31/12 นะคะ แต่รายได้อะค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ 1 เดือน 10 31 เดือน 10 31 เดือน 12 3 ขอโทษค่ะ เดือน 11 และ 31 เดือน 12 ฉะนั้นตรงนี้ค่ะ คุณต้องคำนวณดอกเบี้ยค้างรับ เพราะไม่งั้นเนี่ยค่ะ ปีนี้ค่ะ คุณจะรับรู้รายได้ต่ำไป เพียงแต่ว่าอะไร รายได้มันเกิดขึ้นแล้วแหละ แต่แบงก์บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายคุณวันที่ 31 เดือน 1 นะ คุณยังไม่ได้รับเงิน แต่รายได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เราเรียกว่าดอกเบี้ยค้างรับ รายได้ค้างรับก็เหมือนกันค่ะ คุณได้ให้บริการกับลูกค้าไปแล้ว คุณวางบิลเก็บเงินไปแล้ว แต่ลูกค้าอาจจะยังไม่ได้จ่ายเงินกับคุณ นั่นเอง อันเนี้ยเราจะตั้งเป็นรายได้ค้างรับนะคะ ต่อมาค่ะ ภาษีซื้อค่ะ ภาษีซื้อเนี่ยเป็นค่าใช้จ่าย ถ้าเรามองก็คือเป็นการจ่ายล่วงหน้า แต่เราไม่ถือเป็นค่า คือเราต้องจ่ายให้กับทันทีอะค่ะ ที่เรามีการซื้อสินค้านะคะ เวลาเราซื้อสินค้าค่ะ เราจะมี เช่นคุณซื้อสินค้า 100 นะคะ ภาษีซื้อก็จะเป็น 7% ของราคาซื้อ 100 คูณ 7% ค่ะ ฉะนั้นภาษีก็คือ 7 บาท เวลาคุณจ่ายเงินนะคะ เงินสดที่คุณต้องจ่าย คุณก็จะจ่ายที่ 107 บาท แต่เป็นค่าซื้อสินค้า 100 ค่าภาษี 7 บาทค่ะ คุณจ่ายไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายอีกครั้งหนึ่งในหมวดภาษีซื้อภาษีขายนะคะ ในเรื่องของการซื้อสินค้ามาขายไปเนาะนะคะ ให้คุณรู้ไว้ก่อนว่ามีนะคะ อันนี้คือหมวดสินทรัพย์ นะคะ สินทรัพย์หมุนเวียน ทีนี้สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ย อย่างที่บอกค่ะ เราใช้มากกว่า 1 รอบระยะเวลาบัญชีนะคะ ตัวแรกค่ะ คือที่ดินค่ะ ตัวที่ 2 อาคาร และตัวที่ 3 อุปกรณ์ค่ะ หลักๆเราจะมอง 3 ตัวสำหรับ สินทรัพย์ที่เราจะใช้ระยะยาว แต่ค่ะ มันจะมีอีก 2 ตัวค่ะ คืออีกตัวหนึ่งก็คือ long term investment เหมือนกันค่ะ ที่คุณบอกว่าคุณเนี่ยมีเงินเหลือ แล้วคุณเนี่ยเอาเงินไปซื้อหุ้นลงทุน แต่อันเนี้ยค่ะ เราตั้งใจถือระยะยาวค่ะ เพื่อรอรับเงินปันผลนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ คุณเห็นไหม มีคำว่า accumulated depreciation นะคะ accumulated depreciation เนี่ย มันจะลิงก์กับอาคารกับอุปกรณ์ คืออะไรอะ ทำไมที่ดินไม่เกี่ยว ที่ดินมันไม่เสื่อมสภาพค่ะ มันมีแต่เสื่อมมูลค่า แต่อาคารเนี่ยค่ะ อย่างเช่นคุณซื้อมาตอนแรกมันก็สวยสดงดงามเลย ตกแต่งมาอย่างดี แต่พอเราใช้ไปใช้ไปอะค่ะ อาคารมันก็ผุพังตามกาลเวลา หรือถ้าคุณซื้อรถมาใช้ รถวันแรกที่ออกมาจากโชว์รูม มันก็สวยงาม แต่ใช้ไปใช้ไป รถมันก็เสื่อมสภาพตามกาลเวลา เราก็เลยมีการคิดค่าเสื่อมราคาค่ะ นะคะ ค่าเสื่อมราคาสะสมเนี่ยนะคะ เป็นตัวลดยอดค่ะ พวกอาคารกับอุปกรณ์ ให้มันเหมือนกับว่าถ้าคุณบอกว่าคุณทานขนมอะค่ะ วันที่คุณซื้อมา คุณซื้อมา 100 วันนี้คุณทานไป 10 บาทนะคะ ขนมคุณเหลือ 90 พรุ่งนี้คุณทานอีก 10 บาท ขนมจะเหลือ 80 ฉะนั้นคำว่าค่าเสื่อมราคาสะสมอะค่ะ ก็หมายความว่าอะไร วันแรกที่คุณทานไป 10 บาท บวกวันที่ 2 คุณทานไปอีก 10 บาท นี่เราเรียกว่าค่าเสื่อมราคาสะสม คำว่า accumulated คำว่าสะสม สะสมเนี่ยมันไม่ได้คิดแค่ทานในแต่ละวันค่ะ แต่มันจะบวกทุกวันที่ทาน แล้วคุณก็จะไปลบกันค่ะ เพื่อหาอะไรคะ ถ้าสองคนนี้ลบกันค่ะ เราเอาอาคารลบกับaccumulated depreciation ค่ะ มันจะได้เป็น book value ค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ เหลือ 80 80 เนี่ยค่ะ เราเรียกว่า book value นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย นอกจากอันนี้ค่ะ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ย ที่มันเป็น land property and plant equipment อย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้ค่ะ เป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตน คำว่าที่มีตัวตนคืออะไร เป็นสินทรัพย์ที่คุณจับต้องเขาได้ แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งค่ะ นะคะ เราจะเรียกว่า intangible ค่ะ intangible asset นะคะ พวกนี้เราเรียกว่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตนค่ะ อาจจะเป็นถ้าคุณเห็น trademark เครื่องหมายการค้าพวกนี้ค่ะ หรือลิขสิทธิ์ หรือแฟรนไชส์วันหนึ่งคุณอาจจะอยากลงทุนแต่คุณไปซื้อแฟรนไชส์พวกนี้ค่ะ แฟรนไชส์พวกนี้ค่ะ ทำไมถือเป็นสินทรัพย์ระยะยาว เพราะบางทีเนี่ยคุณซื้อ 2 ปี 3 ปีอย่างเงี้ยค่ะ คุณได้ใช้ประโยชน์จากการที่คุณเอาชื่อการค้าเขามาใช้ เอาสูตรมาใช้อย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้ค่ะจะเป็น non current อีกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันไปเรื่อยๆเนาะ ต่อมาค่ะ short term นะคะ หมวดแรกไปแล้วนะ หมวดที่ 2 ค่ะ คือคุณ liability ค่ะ คุณ liability เนี่ยจะมี short term กับ long term short term กับ long term เนี่ยมันต่างกันยังไง ก็คือคุณเนี่ยจะถูกทวงถามนะคะ ให้ชำระหนี้ภายใน 1 ปีกับมากกว่า 1 ปีนั่นเอง เราแยกละกันที่ระยะเวลาการจ่ายชำระหนี้ ถ้าต้องจ่ายชำระหนี้ภายใน 1 ปีค่ะ เราจะเป็น short term แต่ถ้าเป็น long term เนี่ยจะถูกทวงถามหลังจาก 1 ปีไปแล้วมากกว่า 1 ปีค่ะแต่พวกนี้นะคะมันจะไม่มี fix หรือfix liability นะ หนี้สินมันใช้แล้วหมดไปเนาะนะคะตัวแรกค่ะที่คุณจะรู้จักคือ account payable ค่ะ เจ้าหนี้การค้าค่ะ เกิดจากการที่คุณไปซื้อสินค้าแล้วคุณยังไม่ได้จ่ายชำระหนี้นั่นเองนะคะ ตัวต่อมาค่ะคือคุณ note payable ค่ะ note payable ก็คือตั๋วเงินจ่ายเหมือนกันเลยค่ะกับด้านบน ด้านบนมี account receivable ลูกหนี้การค้า มี note receivable ตั๋วเงินรับ ด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ มี account payable ก็ต้องมี note payable เช่นเดียวกัน account payable เนี่ยเราถือเป็นสัญญาใจค่ะ คุณเป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้กัน แต่ note payable เป็นสัญญากระดาษค่ะคุณเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรหน่อยสัญญาว่าจะใช้เงินนะคะจำได้ไหม note receivable มีตั๋วเงินรับ อันนี้ค่ะก็จะมีตั๋วเงินจ่ายค่ะ interest expense เหมือนกัน คุณก็จะต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยค่ะสำหรับตั๋วเงินจ่ายเช่นเดียวกันนะคะ ตัวต่อมาค่ะ Bank Overdraft ค่ะ เงินเบิกเกินบัญชีนะคะ ให้คุณมองเหมือนกับมีบัตรเครดิตอะค่ะ การที่บริษัทเนี่ยเปิดเงินฝากกระแสรายวันนะคะ บริษัทก็จะไปขอเปิดวงเงิน OD คำว่าเบิกวงเงิน OD ก็คือเบิกเงินเกินบัญชีไปก่อน แล้วธนาคารก็จะคิดดอกเบี้ยเขา ให้มองถึงเหมือนกับบัตรเครดิตนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ unearned revenue ค่ะ รายได้รับล่วงหน้าค่ะ คุณจำ prepaid ได้ไหมค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า คุณจ่ายล่วงหน้า เช่นคุณเติมเงินให้เติมเงินโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ คุณจ่ายไปก่อน ฝั่งที่รับหรือฝั่งที่เป็นบริษัทอะค่ะ เขาก็จะบันทึกเป็น unearned revenue ก็คือรายได้ที่บริษัทรับไปก่อนค่ะ แต่ลูกค้ายังไม่ได้ใช้บริการเลย ไอ้พวกนี้นะคะ เราจะเรียกว่ารายได้รับล่วงหน้านะคะ accrue expense ค่ะ ก็คือค่าใช้จ่ายจ่ายค้างจ่าย หรือคุณจะเรียกว่า accrue payable ก็ได้นะคะ เป็นค้างจ่ายเหมือนกันนะคะ interest payable ดอกเบี้ยค้างจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น payable ก็ได้นะคะ เกิดค่าใช้จ่ายไปแล้วค่ะ แต่คุณยังไม่ได้จ่าย เช่น คุณได้รับใบแจ้งหนี้ค่ะ ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ะ แต่คุณยังไม่ได้ไปจ่ายชำระณวันที่คุณได้รับเงิน ฉะนั้นเนี่ยมันยังเป็น payable อยู่นะคะ ทันทีที่คุณได้รับใบแจ้งหนี้นะคะ คุณก็จะต้องมาตั้งในระบบบัญชีนะคะ บันทึกในระบบบันทึกในบัญชีก่อนนะคะ ว่าคุณมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณไปจ่ายนะคะ ก็ค่อยล้างหนี้สินกันออกนะคะ เราจะไม่ได้บันทึกค่าใช้จ่ายแล้ว เดี๋ยวพอเราเรียนจบรู้เสร็จรู้เบื้องต้นจบนะคะ เดี๋ยวจะสอนคุณบันทึกบัญชีจนถึงปิดบัญชีเลยนะคะ ต่อมาค่ะ คุณ short term loan ค่ะ คุณอาจจะมีการกู้ยืมเงินค่ะ แต่เป็นการกู้ยืมเงินระยะสั้น หมายความว่าอะไร คุณจะจ่ายชำระให้กับเจ้าหนี้ภายใน 12 เดือนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ refundable deposits นะคะ ก็คือเงินมัดจำที่ต้องจ่ายคืน เช่น คุณอาจจะเคยไปแมคโครไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แล้วคุณเคยเห็นขวดน้ำสิงไหม แต่น้ำสิงเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นขวดแก้วอะค่ะ พวกนี้ค่ะ คุณต้องจ่ายมัดจำก่อน คุณถึงจะซื้อน้ำได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของขวดที่คุณต้องนำไปคืน พวกนี้ค่ะ เป็นเงินมัดจำที่ต้องจ่ายคืนนั่นเองนะคะ ก็จะตั้งเป็นหนี้สินนะคะ ต่อมาค่ะ current maturity portion of long term debt ก็คือหนี้สินที่กำหนดถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปีค่ะ คำว่าหนี้สินที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปี หมายความว่าอะไร เขาเคยเป็น long term ค่ะ เคยเป็น long term liability มาก่อน แต่ปีหน้าค่ะ เราถึงกำหนดที่จะต้องจ่ายชำระคืนแล้วอะค่ะ เราก็เลยย้ายบ้านเขาอะค่ะ ย้ายประเภทจาก long term เป็น short term นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ value added at tax payable ภาษีมูลค่าเพิ่มค้างจ่าย พวก VAT นะคะ พวก VAT นะคะ ที่คุณต้องจ่าย จ่ายใครล่ะ ต้องนำส่งให้กับคุณกรมสรรพากรค่ะ นะคะ ต้องนำส่งให้กับกรมสรรพากรนะคะ withholding tax payable ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้จักกัน เช่นนะคะ คุณเนี่ยไปจ้างคนเนี่ยมา เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็น เขียนโปรแกรมให้กับบริษัทของคุณนะคะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ พวกนี้เราเรียกว่าค่าจ้างทำของค่ะ เราก็จะไม่ต้องมีการหักค่ะ withholding tax ค่ะ คือภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายนะคะ เช่นคุณทำข้อตกลงไว้ 10,000 นะคะ ก็จะหักไป 3% อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นำส่งให้กับกรมสรรพากร ไม่ใช่หักแล้วเราเก็บเองนะ เรามีหน้าที่นำส่งให้กับกรมสรรพากรค่ะ หมายความว่าอะไร เราเป็นคนกลางค่ะ มีหน้าที่แค่นำส่ง ถามว่าไม่หักไม่นำส่งได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ไม่หักอะได้ แต่คุณต้องออกให้กับเขานะ แต่ไม่นำส่งไม่ได้ค่ะ Social Security Fund Payable ก็คือเงินสมทบกองทุนสังคมกองทุนประกันสังคมค้างจ่ายนะคะ พอคุณทำงานนะคะ คุณก็จะต้องมีการส่งเงินประกันสังคมนะคะ ไว้สำหรับการค่ารักษาตอนคุณเกษียณอายุการทำงานอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะได้เงินกลับมาก้อนหนึ่งนะคะ เรทที่หักสูงสุดนะคะ โดยปกติเนี่ยเราจะหักที่ 750 หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าจริงๆแล้วมันมีอัตราในการหักอะค่ะ เราจะหักที่อัตราร้อยละ 5 หรือ 5% นะคะ เช่นคุณมีเงินเดือน 10,000 ก็หักไป 5% เงินเดือน 15,000 ก็หักไป 5% แต่ถ้าเมื่อไหร่พอคำนวณจากเงินเดือนแล้วอะค่ะ ที่หักเกิน 750 บาท เราจะหักแค่ 750 บาทนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 750 ค่ะ Sales Tax หรือ Output Tax ค่ะ ขอโทษค่ะ ขาดตกข้ามไปอีกแล้วนะคะ Workmen Compensation Fund Payable นะคะ เงินสมทบกองทุนทดแทนค้างจ่ายค่ะ พวกนี้จะถือเป็นหนี้สินของกิจการ ต่อมาค่ะ Sales Tax Output VAT นะคะ จำได้ไหม คุณมีภาษีซื้อตอนที่คุณไปซื้อสินค้า ฉะนั้นตอนที่คุณมีภาษีขายอะค่ะ เราก็จะเกิด เขาเรียกว่าอะไร Output Tax ฉะนั้นถ้าเราเอา Sales Tax กับ Output Tax มาลบกันนะคะ ถ้าคุณจ่าย ภาษีซื้อค่ะน้อยกว่าภาษีขาย คุณก็จะต้องนำส่งส่วนต่างค่ะ ให้กับกรมสรรพากร อันนั้นแหละค่ะ เราเรียกว่า value added tax payable ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มค้างจ่ายนั่นเอง Income tax payable Income tax payable เนี่ยเป็นภาษีเงินได้ค้างจ่ายค่ะ ก็คือถ้าเกิดเราทำมาหากินหรือเกิดรายได้ในกิจการเท่าไหร่ค่ะ เราเอามาลบกับค่าใช้จ่าย ลบกับดอกเบี้ยค่ะ earning before tax นะคะ ก็จะเป็นกำไรก่อนภาษี ฉะนั้นคุณเอากำไรก่อนภาษีนี่ค่ะ มาคิดภาษี พอคิดภาษีอันนั้นแหละค่ะ เราเรียกว่า income tax payable ทำไมเป็น payable ล่ะ เพราะว่าปกติคุณคำนวณเสร็จคุณยังไม่ได้จ่ายค่ะนะคะ ก็จะจบกันที่ short term liability ทีนี้ long term อะค่ะ ก็จะมี 2 ตัวหลักๆ ก็คือ long term loan คือคุณกู้ระยะยาวค่ะ กับ bond ค่ะ คือหุ้นกู้นะคะอ่ะวันนี้เนี่ยขอจบไว้แค่หนึ่งหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ คุณจะมาเรียนรู้ในคำว่า equity revenue expense นะคะ แล้วก็ additional vocabulary ก็คือคำศัพท์อื่นๆที่คุณควรจะรู้นะคะเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะได้ชีตทั้งหมดนี้เพื่อไปทำการเรียนนะคะ แล้วก็จดโน้ตเนี่ยให้คุณแจ้งมาทางเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งให้เป็นไฟล์ PDF ค่ะ คุณจะได้ลงนะคะ จะได้แบบเรียนรู้กันไปนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณนะคะ